และต่อมานะคะสิ่งที่สายมูหลายๆคนเนี่ยต้องไม่พลาดในเดือนนี้เลยก็คือดาวพุธถอยหลังในวันที่ 9 ถึง 29 พฤศจิกายนค่ะ ช่วงเวลาที่พลังของการสื่อสารการเดินทางในเรื่องเก่าๆต่างพร้อมใจวนกลับมาให้เราทบทวนใหม่อีกครั้งนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะส่งผลต่อแต่ละราศียังไงบ้างค่ะ เริ่มที่ราศีมังกรนะคะ งานประจำอาจจะมีเรื่องให้แก้ไขซ้ำๆปัญหาอุปกรณ์เครื่องมือหรือความผิดพลาดเล็กน้อย ให้ระวังเรื่องของสัตว์เลี้ยงหรือสุขภาพเล็กๆน้อยๆค่ะ ต่อมาราศีกุม ความรักเก่าๆอาจจะโผล่ขึ้นมาให้คิดบ้าง งานคอนเทนต์งานสร้างสรรค์แก้ไขหลายรอบ ระวังการเข้าใจผิดแบบคิดไปเองค่ะ ราศีมีนนะคะ เรื่องในบ้านหรือครอบครัวเนี่ยอาจต้องมีการเคลียร์หรือการแก้ไข การซ่อมแซมบ้านหรือห้องหรือของใช้ที่พังไป แล้วก็ต่อมาราศีเมษค่ะ ระวังเรื่องของการสื่อสารกับคนรักหรือเพื่อนหรืออาจเข้าใจผิดได้ง่ายค่ะ เอกสารการเงินภาษีบิลเก่าๆอาจจะต้องแก้ ระวังเรื่องของลืมของทำของหายหรือเดินทางสะดุดค่ะ ราศีพฤษภอาจจะต้องคิดทบทวนเรื่องของการเงินรายรับรายจ่าย งานเก่าลูกค้าเก่าอาจจะกลับมา แล้วก็ความรักเก่าๆทักหรือว่าอาจจะมีการคิดถึงคนเก่าได้ค่ะ ต่อมาราศีเมถุนนะคะ อาจจะเป็นราศีที่โดนเยอะสุดเลยเพราะว่าเป็นดาวประจำก็คืออาจจะมีความคิดสับสนลังเลตัดสินใจยาก อาจจะสื่อสารกับคนผิดบ่อย แล้วก็อาจจะแบบจับใจความกันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ค่ะสุขภาพเล็กๆน้อยๆเช่นปวดหัวนอนไม่หลับ ต่อมาราศีกรกฎ ความรู้สึกย้อนหลังกลับไปคิดเรื่องเก่าๆ ความสัมพันธ์ในเรื่องครอบครัวต้องระวังเรื่องของอารมณ์ งานเบื้องหลังงานวิจัยงานที่ต้องแก้ไขอาจจะโดดเด่นค่ะ ราศีสิงห์เพื่อนเก่าหรือคนรู้จักเก่าอาจจะติดต่อมา อาจจะมีการเข้าใจผิดกับเพื่อนในกลุ่มได้ง่าย โปรเจกต์ที่วางแผนไว้อาจจะล่าช้าต้องปรับใหม่ค่ะ ต่อมาราศีกันย์ก็โดนแรงรองมาจากราศีเมถุนเลย เพราะว่าเป็นดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำ อาจจะมีงานที่ต้องแก้ไขหลายรอบ อาจจะเจอการสื่อสารผิด หรือว่าเจอความล่าช้าเรื่องนัดหมายประชุมค่ะ สุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดระบบประสาท ต่อมาราศีตุลนะคะ เรื่องการเรียนการสอบเอกสารต้องตรวจให้ดีค่ะ เดินทางติดขัดหลงทางหรือแบบมีแผนเปลี่ยนกระทันหัน คนรักเก่าอาจโผล่มาหรือคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆเช่นกันค่ะ ราศีพิจิก การเงินที่แชร์กับคนอื่น หรือเงินที่ต้องหมุนต้องวางแผนละเอียดเนี่ย อาจต้องระวังนิดนึงค่ะ ความลับบางอย่างอาจจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็ระวังเรื่องการเข้าใจผิดในเรื่องของความรักค่ะ ราศีธนูนะคะ ความสัมพันธ์คู่หรือว่า partner มักทบทวนเรื่องเดิมๆ อดีตคนคุยหรือว่าแฟนเก่าเนี่ยก็อาจจะกลับมาค่ะ งานที่ทำกับคนอื่นอาจจะต้องล่าช้า ต้องแก้ไขสัญญาหรือข้อตกลงกันค่ะ เดี๋ยวก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ย รายการของเราจะมีการเปิดดูดวงในรายการ ก็คือจะเปิดไลฟ์สดนะคะ ก็คือใครที่สนใจเนี่ยสามารถมาพิมพ์คำถามในไลฟ์ของเราได้เลยสำหรับวันนี้รายการของเราเนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ